สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการสืบค้นข้อมูลที่เป็น ข้อความใช่ไหมคะ พอเราสืบค้นเสร็จเราก็เอาเนื้อเรื่องเอาเนื้อหามาเขียนในใบงานไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปสืบค้นข้อมูลที่เป็นในรูปแบบของวิดีโอบ้าง อันนี้นักเรียนคล่องอยู่แล้วคุณครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะไหนใคร ไม่เคยไม่เคยนะไม่เคยนะคนเคยไม่ต้อง ใครไม่เคยเข้า YouTube บ้าง ยกมือให้ดูดิใครไม่เคยเข้า YouTube เลย มีไหมยกมือสูงๆวัดเหรอวัดไม่เคยเข้า YouTube เหรอลูก ใช่เหรอ
ผมจะบอกว่าเขาเปิดไมค์ครับ ผมนึกว่าครูล็อกไมค์
อ๋อครูไม่ได้ปิดให้ครูปิดเฉยๆแต่ว่าถ้าจะตอบครูสามารถเปิดเองได้อะใครไม่เคยเข้า YouTube เลย มีไหมมีไหม ไม่มีส่วนใหญ่จะเข้าคล่อง
ไปเข้าครับ
เออส่วนใหญ่เข้าคล่องกันทุกคนแหละ
เข้าให้น้องดู
อ่า
ครับ
โอเคต่อ ต่อนะคะ
เลยนะครับผม
ทีนี้วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเข้า YouTube กันทีนี้ YouTube เนี่ยเข้าไปทำอะไรนะนักเรียนจะเข้าไปอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมารู้ด้วยว่า YouTube เนี่ยสะกดอย่างไรบางครั้งเราเข้าไปโดยกดเข้าไปที่ลิงก์อย่างเดียวเลยกดเข้าไปที่ไอคอน YouTube อย่างเลยอย่างเดียวเลย YouTube สะกดว่า Y O U T O T U B E ไหนลองสะกดให้คุณครูฟังซิอ่าว่า YouTube สะกดยังไงไหนสะกดให้คุณครูฟังหน่อย
ยออูยูทออูบอ
นี่
ทูทอถู
<laughs> ขอขอภาษาอังกฤษสิลูก
ภาษาอังกฤษเหรอครับ
ใช่ที่คุณครูแชร์อยู่เนี่ยเห็นป่ะ
เห็นครับ
เออ ตัวอะไรบ้างเนี่ย
แป๊บหนึ่งครับ
นี่ไงที่หน้าจอเลยไปทีละตัวเลยตัวอะไรบ้างเนี่ย อ่าวัดงั้นวัดสะกดตามครูลูกวัด สะกดตามคุณครูแล้ว
ครับ
อ่ะตัวแรก Y
Y O U
U T
T
U
U
B
B E
E อ่า YouTube
YouTuber
อ่าเพราะฉะนั้นบางครั้งถ้าเราไม่ได้เข้าในมือถือเราจำเป็นจะต้องเข้าในคอมพิวเตอร์เราจะต้องพิมพ์ตัวนี้ให้ถูก Y O U T U B E YouTube นะเราพิมพ์ตัวนี้เพื่อที่จะเข้าไปสู่เว็บไซต์ของ YouTube นะคะกรณีที่เราใช้คอมพิวเตอร์
หนูพิมพ์
หรือ
หนูพิมพ์แค่ตัวยูหนูก็เจอแล้วครู
เราใช้ เครื่องที่ไม่ได้มีไม่ได้มีตัวแอปของ YouTube อยู่ใน
ครูครับกระดาษเอามาทำอะไรอะครับ
เครื่องนะคะโอเคทีนี้พอเราเข้าไปที่ YouTube เสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องไปสืบค้นข้อมูล ทีนี้ข้อมูลที่เราจะสืบค้นจะเป็นในรูปแบบของคลิปวิดีโอ เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ ไม่สมควรทำนะคะหรือสิ่งใดที่สมควรทำหนึ่งสิ่งที่สมควรทำก็คือสืบค้นวิดีโอที่เป็นประโยชน์ นะ การสืบค้นที่เป็นประโยชน์ก็คือสืบค้นเพื่อให้หาความรู้ได้เพื่อหาความบันเทิงได้ดูอาจจะเป็นดูเพื่อผ่อนคลายได้นะคะหาข้อมูลที่ เราสามารถทำตามเลียนแบบหรือว่าเอามาประยุกต์ใช้กับเราได้เนี่ยเราเรียกว่าสืบค้นวิดีโอที่เป็นประโยชน์อ่ะอย่างเช่นถ้าสมมตินักเรียนอยากรู้ว่า เพาะถั่วงอกเขาเพาะกันยังไงนะ อ่านักเรียนก็อาจจะเข้าไปใน YouTube แล้วก็ไปค้นหาคำว่าวิธีการเพาะถั่วงอก เอ๊วิธีการทำพิซซ่าทำยังไงนะ อ่านักเรียนก็อาจจะไปสืบค้นคำว่าวิธีการทำพิซซ่านะอันนี้คือวิดีโอที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็บอกว่าจะไม่ส่งต่อคลิปวิดีโอที่ไม่เหมาะสม สมมุติเราไปเจอเป็นคลิปวิดีโออยู่อันนึงเป็นคลิปวิดีโอเกมแล้วเป็นพูดคำหยาบกันด้วย เราสมควรจะส่งต่อไหม ไม่สมควรส่งต่อนะคะคลิปวิดีโอที่เป็นความรุนแรงยิงกันน่าดูเลยเลือดกระจายอย่างเงี้ย ควรส่งต่อให้เพื่อนไหมคะ ไม่ควรนะคะอ่าเราเรียกว่าไม่ควรส่งต่อคลิปวิดีโอที่ไม่เหมาะสม หรือพอเราเห็นปุ๊บแล้วเรารู้ว่าเอ๊ะมันไม่น่าดูเลยอ่ะด่ากันทั้งเรื่องเลยด่ากันทั้งคลิปเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรไปดูแล้วนะคะ ต่อไปใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ก็คือ ดูคลิปวิดีโอได้นะ เล่นดู YouTube ได้แต่แต่ไม่ควรดูจนเสียการเรียนเวลาไหนควรดูเราก็ดูอ่าอ่าเวลาที่เราพักเราว่างเราก็อาจจะดูได้แต่ไม่ใช่ดูแต่ YouTube ไปนั่งดูแต่เกมที่เขารีวิวเกมนั่งดูแต่ หนังการ์ตูนนะคะแล้วจนทำให้เสียการเรียนอย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะ โอเคไหมเอ่ยอ่ะทีนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเข้าไปสู่เว็บไซต์ของ YouTube บ้างนะคะวิธีการเข้าไปสู่เว็บไซต์ของ YouTube นะขั้นตอนแรกเลย เราถ้าเกิดว่าใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เหมือนของคุณครูนะคะ เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ google dot com ก่อน เว็บไซต์ของ Google เนี่ยครั้งที่แล้วคุณครูพานักเรียนสืบค้นไปแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเว็บไซต์ของ Google เนี่ยนะเราก็สามารถเข้าไปหา YouTube ได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งคือพิมพ์ YouTube ที่ช่องเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลย พิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ว่า w w w y YouTube ก็ y o u T U B E นะคะ พิมพ์ข้างบนได้เลยอ่าคุณครูจะพิมพ์ให้ดูนะคะ พิมพ์ตรงนี้ว่า y O U T U B E อ่า dot com c o m พอพิมพ์เสร็จปุ๊บกด enter ปึ้งนะเราก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ของ Google อ่าของ YouTube แล้วเห็นไหมคะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งเราสามารถพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ข้างบนได้เลยนะคะ ส่วนแบบที่สองเราพิมพ์ในช่องค้นหา โดยการพิมพ์คำว่า YouTube ที่ช่องค้นหาช่องสืบค้นตรงนี้นะคะ เวลาจะพิมพ์ก็พิมพ์ได้เลยว่า y o u T O B E อ่ะหรือถ้าจะพิมพ์ภาษาไทยแบบที่วัดบอกก็ y อ่ะยอ u u ท u ป ทูบอ่ะ YouTube แบบนี้ก็ได้พิมพ์เสร็จกด enter หนึ่งครั้ง ก็จะเข้ามาสู่หน้าสืบค้น YouTube นะคะ พอเข้ามาสู่หน้า YouTube เสร็จปุ๊บนะเราก็จะคลิกเข้าไปสู่เว็บไซต์ของตัว YouTube นี่เห็นไหม ตัว YouTube จะอยู่ตัวแรกเลยนะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลย ปึ้งนะพอเข้ามาสู่หน้า YouTube แล้วนะคะอ่าของคุณครูเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเกี่ยวกับเพลง เพราะคุณครูจะเปิดเพลงบ่อย ฉะนั้นจะขึ้นโชว์เพลงเอาไว้ แต่ถ้าเราจะสืบค้นเรื่องอะไรนะคะ ช่องสืบค้นของ YouTube ก็จะมีโชว์อยู่เหมือนกัน นี่ช่องที่เขียนว่า Search ตรงนี้ที่เป็นแว่นขยายอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะใช้สำหรับพิมพ์ข้อความที่เราต้องการค้นหา พิมพ์ข้อความที่เราต้องการสืบค้นเป็นความรู้ เราอยากรู้อะไรก็พิมพ์ สมมุติคุณครูอยากจะรู้ว่าอ่าวิธีการทำพิซซ่าอ่าวิธีการทำพิซซ่าง่ายๆ คุณครูก็พิมพ์เสร็จกด enter ปึ้ง เราก็จะได้นะคะคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับการทำพิซซ่าขึ้นมาเห็นไหมคะเราก็มาเลือกดูทีละหนึ่งคลิป หรือเราสนใจอันไหนเราก็ใช้เมาส์ชี้คลิกเข้าไปดู
ฝ้าฝังใต้ผิว
นะคะ
นีเวียลูมินัสหกสามศูนย์
เดี๋ยวนี้เวลาที่เราเข้าไปดู YouTube นะคะ
Deep Spot สูตรขจัดฝ้าลึกเฉพาะจุด จริง
จะมีโฆษณาแทรกเข้ามา
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้ยืนยัน
นะคะ
ผิวดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับในเจ็ดวัน
เราก็เข้าไปดูได้อ่าพอเราดูเราก็สนใจ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สนใจอันไหนเราก็ดูแล้วเราก็สามารถเอามาทำตามได้การทำอาหารเนี่ยอันนี้คือเราสามารถทำตามแล้วเลียนแบบได้นะคะ
ทำเองกินเองกับแม่มิวค่ะ วันนี้จะชวนมาทำพิซซ่าทำกินเองแบบง่ายๆสูตรนี้ไม่ใส่ยีสต์นะคะ ใช้ผงฟูในการทำแล้วก็ทำง่ายๆในกระทะเทฟลอนนะ ใครชื่นชอบเดี๋ยวเรามาทำด้วยกัน ใครยังไม่ได้กดติดตามแม่มิวอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่มิวกันด้วยนะคะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลย ให้เตรียมไข่ไก่เบอร์สองหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็ตีไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากัน
อ่าเห็นไหมอันนี้ใน YouTube มีให้เราดูนะคะนอกจากการทำขนมก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่นักเรียนสนใจใช่ไหมคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่คุณครูให้หนูเตรียมกระดาษก็คือเราจะมาค้นหาคลิปเกี่ยวกับวิธีการพับ พับอะไรดี พับจรวดดีกว่า สนใจไหม
ไม่เอาครับพับแบบอื่นได้ไหมนะ
อะไรเอ่ย
พับแบบจรวดนั่นแหละครับ
ครูครับมีพับ
ครับ
คุณครูครับมีพับเป็นครับ
ครับจรวดมันง่ายกว่าครับ
อ้าวไม่รู้แหละไม่รู้แหละอ่าคุณครูให้หนูเตรียมกระดาษเพื่อที่จะให้นักเรียน
พับได้
พับกระดาษ
พับรูปจรวดจรวดที่ที่มันบินได้น่ะ
วดแล้วก็พับ
ทีนี้
แล้วก็พับ
การพับจรวด
พับพับ ทุกอย่างเลยครับ พับแล้วก็พับที่โทรศัพท์ มันจะได้ครับ
ทีนี้การพับจรวดมีวิธีการพับหลายแบบ เพราะฉะนั้น นักเรียนสามารถสืบค้นด้วยตัวเองก็ได้ว่านักเรียนจะพับอย่างไร โอเคไหม
ครูครับง่ายมากเลย
อ่ะ ใช่ง่ายมากเลยพับยังไงให้ล่อนได้นานให้ล่อนได้ไกล วิธีการพับมีหลายแบบเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเลือกด้วยตัวเองได้ว่าเราจะทำแบบไหน
ครูครับแบบอันที่เป็นเลขสิบห้าครับ
อ่า
มันเหมือนเครื่องบินเลยอะครับ เอาตัวที่มันเป็นเลข
เหรออ่ะ
ห้าข้างบนเมื่อกี้อะครับ
นั้นฉะนั้นเตรียมกระดาษมาแล้วคุณครูจะพาไปดูอันนี้ ไม่รู้ว่าจะยากหรือง่ายก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ
ครู
ลองพักที่มันไปไกล
ดูอันนี้ปุ๊บ
นี่ครับครู
นักเรียนเตรียมกระดาษนะวันนี้ครูจะให้นักเรียนดูอันนี้แหละแล้วก็ลอง ไปแล้ว
ไม่เห็นได้ไกลเลยอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับมาครับมามาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมา
ไม่เห็น
ลองทำก่อนป่ะแล้วก็
ไกลนะครับที่มันเป็นจรวดล่อนไกลรุ่นคลาสสิก
อ่ะลองฟังดูแล้วก็ลองพับดูนะคะ
เลยทีเดียวครับ นี่นะครับ
ขั้นตอนแรกเขาจะทำยังไง
เชื่อว่าทุกคนนะครับน่าจะเคยพับกันอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามา
นี่ไง
โอ้ยไม่เอา
ทำการ พบกัน
เดี๋ยวไปเล่น
อีกสักหนึ่งครั้งนะครับทุกยุคทุกสมัยเราต้องพับลำนี้นะครับมันน่าจะเป็นจรวดใน
จะเอากระดาษไหน
อ่ะอย่าเพิ่งคุยนะฟังก่อนว่าขั้นตอนแรกจะทำยังไง
ดวงใจ ของใครหลายๆคนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ให้เตรียมกระดาษ เอ สี่ นะครับหรือ เอ ห้า หรือกระดาษสำหรับพับเครื่องบินกับเครื่องบินกระดาษหรือว่าจรวดกระดาษโดยตรงกันได้นะครับ มาแต่ในคลิปนี้ผมใช้เป็นกระดาษธรรมดานะครับซึ่งเป็นกระดาษ เอ สี่ นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะเราก็ทำการพับ
อ่าขั้นตอนแรกพับครึ่งพับครึ่งแนวยาวอ่าพับครึ่งเข้าหากัน เอาแนวนอนเนาะตั้งแนวนอนแล้วพับครึ่งอ่าลองทำซิ
พับเสร็จแล้ว
อ่าเดี๋ยวเรารอเพื่อนแป๊บหนึ่งบางคนยังรีดไม่เรียบพับแล้วต้องรีดให้เรียบเรียบด้วย
แล้วครับ
อ่านั่นแหละเป็นแนวนอนเนาะลองซิลองซิ อ่าพับวางลงเลยพิชยาวางลงที่พื้นไอ้บนโต๊ะหนูเลยลูกแล้วหนูก็รีดไปเรียบๆเลย
เสร็จแล้วค่ะ อย่าดูนี่
โอเค อ่ะทีนี้เราลองมาดูซิเอาเสร็จแล้วไม่เป็นไรเสร็จแล้วก็ไม่ต้องบอกก็ได้เดี๋ยวคุณครูไล่ดูเรื่อยๆว่าหนูทำเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆเลื่อนไปนะว่าเขาทำยังไงต่อ
เก่ง บ่ได้
อ่า
อ่านะครับเชื่อว่าลำนี้นะครับทุกคนเคยพับอย่างแน่นอนนะครับแล้วมันก็ ร่อนได้ไกลไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ
รีดให้เรียบๆเลย
โอเคครับหลังจากนั้นทำการกางออกครับแฟบนะครับแล้วก็หมุนมาทางนี้
อ่าแล้วก็กางออกมา
นะครับเอียงออกมานิดนึงนะครับแบบนี้นะ
อ่าหมุนเป็นแนวตั้งขึ้น
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับ
พอจบวิชานี้เรียนวิชาอื่นนะพอหมดวิชาอื่นเดี๋ยวมาทำเลขนะ
เนี่ย
หรือไม่ก็เอาไปไปไปทำกับออฟที่ที่นู่น
โอเคครับประมาณนี้ใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับเราพับทางด้านขวาเข้ามาก่อน
พับด้านขวาเข้ามาให้ตรงกับรอยพับตรงกลาง อ่าพับขวาเข้ามาแล้วก็รีดให้เรียบ
ลองดูที่
แบบนี้นะครับ ทางด้านขวาเข้ามาก่อนนะ
อ่าแล้วก็พับซ้ายเข้ามารีดให้เรียบ
แล้วก็พับทางด้านซ้ายเข้ามาครับเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ
พับให้เป็นสามเหลี่ยมเลย
แบบนี้นะ
อ่ะคุณครูรอรอขั้นตอนนี้หน่อยรอขั้นตอนนี้หน่อย เออพับให้ บางคนอาจจะพับมาแล้วแหละแต่ถ้าไม่เรียบเอามาให้ชนกันพอดีตรงกลางนะคะจะได้เรียบเรียบ เป็นสามเหลี่ยมชนกันพอดี อ่าอย่าให้เกยทับกันนะ อ่ะคุณครูรอขั้นตอนนี้
อย่างนี้ใช่ไหม คุณครูครับ
อะไรครับ
ทำนี้ใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วด้วยโอ้ไวจริงๆมันจะล่อนได้เร็วหรือเปล่าเนาะ
เร็ว
จริงหรือ
ครับแบบนี้ใช่ไหมครับ
อ่าตอนนี้พับเป็นสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยพับเป็นสามเหลี่ยม
คุณครูครับมากครับ คุณครู ครับ
ครูครับ
คุณครูครับ
ครับผม
เอิมถ้าถ้าใครทำเสร็จแล้วมา มาโชว์กันไหมครับ ว่าว่าของใครจะเหมือนกว่า
<laughs> อ่า ต่อไปต่อไปนะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับผมจะทำเป็น สามเหลี่ยมปลายแหลมแบบนี้นะครับโดยพับทาง
อ่าพับจากด้านขวาเข้ามาตรงกลางอีกครั้งหนึ่งเอาให้พอดีเส้นตรง
ไปเลยครับครู
เอาให้พอดีเส้นตรงตรงกลางเลย อ่าพับจากด้านขวาเข้ามาให้พอดีเส้นตรงนะคะ นี่นะพับ เราจะจับก็คือจะจับสองมือใช่ไหมซ้ายกับขวาพับเข้ามา
แล้วหลังจากนั้น จะทำเป็น
สองข้างเลยนะซ้ายก็เข้ามาขวาก็เข้า
สามเหลี่ยมปลายแหลมแบบนี้นะครับโดยพับทางด้านขวาเข้ามาก่อน ง่ายๆเลยนะครับ
แล้วก็รีดให้เรียบ ตรงกลางให้ตรงนะให้ตรงกับรอยพับตรงกลางที่จะเป็นเส้นตรงอยู่
นี่นะ แล้วก็พับทางด้านซ้ายเข้ามาต่อครับ เหมือนเดิมครับ
พับเข้ามาแล้วตรงกลางให้เป็นเส้นตรงพอดีกับที่เราพับไว้
ง่ายๆเลยนะครับแค่นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
อ่ะสองข้างเท่ากันแล้วรีดให้เรียบเรียบ
ซึ่งลำนี้นะครับทุกยุคทุกสมัยเราต้องพับกัน วันนี้ผมก็ไม่พลาดที่จะทำ
อ่ะก็จะเป็นหัวจรวดที่มีความแหลมแล้วนะคะ เวลาเราพับเนี่ยนักเรียนสังเกตว่าเขาเน้นให้รีด
ครูครับอยู่ไม่ทันครับ
รีดให้เรียบเพื่อที่จะนะ แนบสนิทกันแล้วเวลาล่อนออกไปมันจะเขาเรียกอะไรลมมันจะไม่ตีอะลูก อ่าพับซ้ายพับขวาเข้ามาตรงกลาง
ทำได้ด้วย
อ่าเอาให้เรียบที่สุด อ่าแล้วหลังจากนั้นแล้วเราก็มาดูว่าเขาจะไปยังไงต่อ อ่ะคุณครูต่อเลยนะ
คลิปมันอีกครั้งนะครับ แล้วก็เอียงๆนิดนึงนะครับแล้วก็ประกบมันเข้าไปเลย
อ่าทีนี้พับเข้าในให้หมดเลยพับเข้าหากันข้างในพับเข้าหากันให้หมดเลยตามรอยพับอันเดิม ทันไหม เมื่อกี้เราอยู่กันแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็พับเข้าหากันตามตามรอยพับอันเดิมได้เลย
ประกบมันเข้าไปเลย
อ่า ทีนี้เราก็รีดให้เรียบที่สุดอีก อ่า รีดให้เรียบเลย
อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็พับช่วงปีกลงมา
อ่า พับช่วงปีกลงมา นะ พับจากดึงจากข้างในลงมา หาข้างนอก ให้พอดี ให้พอดี นี่ ให้พอดีเลย ก็จะได้ความแหลมออกมาละ นะคะ ก็จะได้ความแหลมออกมา อ่า ดึงจากข้างในพับออกมา ให้ความแหลมพอดีตามเส้นตรง ส่วนเส้นตรงทางขวามือ ฝั่งตรงนี้ไม่ตรงไม่เป็นไร แต่ว่าจากปลายแหลมมาถึงตรงเนี้ยจะต้องเป็นเส้นตรง
โอ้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 
นะคะ พับมาให้เป็นเส้นตรงเลย อ่า ทันไหมคุณครูย้อนให้อีกนิดนึง
มนุษย์ต่างดาวมนุษย์
อ่าพับจากข้างในออกมา
อ่ะ
เมื่อกี้เราพับเก็บทุกอย่างอยู่ข้างในเสร็จแล้ว เราก็ค่อยๆดึงออกมา แล้วก็
อ่า เสร็จแล้วนะครับก็พับช่วงปีกลงมา
รีดเรียบ พับออกมาเป็นปีก เอาให้พอดี นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็รูดไปให้หมดเลย หัวให้แหลมด้วย หัวให้แหลมด้วย
ประมาณนี้นะครับ
อ่า ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งไปพับอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน ดึงจากข้างในออกมาพับให้เรียบให้สนิทกัน
ครับ แล้วก็พลิกครับ
นี่ อ่าพลิกอีกด้านหนึ่งทำเหมือนกัน
แล้วก็พับทบไปอีก หนึ่งข้าง
พับออกไปให้แหลม แล้วก็รีดให้เรียบ
ชงบ
เป็นอันเรียบร้อย
อ่าแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆกางมันออก
นี่
ชึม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 
อ่า แล้วเราก็กางข้างบนออก
นี่นะครับ
ก็จะได้ทรงแบบนี้
มันเป็นจรวด
เห็นไหมคะ
แน่นอนครับ มันเป็นจรวดที่ล่อนไกล
อ่า
มากๆนะ อีกหนึ่งลำ แล้วเป็นรุ่นที่มันคลาสสิกสุดๆครับ
ใช่ ถ้าเรารีดเรียบแล้วเนี่ยเห็นไหมจะเท่ากันหมดเลย
โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เรามาพับมันเก็บไว้นะครับ ก็มันเกิดจากความชอบนะครับลำนี้นะครับทำให้ต้องทำคลิปข
อ่า แล้วนักเรียนลองออกไปล่อนดูซิมันไปได้ไกลไหมเนาะ <laughs>
ึ้นมาอีกนะครับ อ่าสำหรับใครที่กำลังหาจรวดล่อนไกลนะครับ ก็ลองนะครับ รุ่นคลาสสิกรุ่นนี้นะครับ มันไม่แพ้ใครชาติใดในโลกแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็มาพับด้วยกันแบบชิวๆนะ ถ้าใครอยากคอมเมนต์อะไรอยากพับอะไรนะครับ หรืออยากให้ทำอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ครับผม สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงเป็นไง ได้ไหมได้ทรงอย่างนี้ไหม ได้เปล่า เออแล้วเดี๋ยวพอหนูว่างๆหนูก็เอาไปร่อนข้างนอกได้นะ เออ อติวิทย์ได้เปล่าลูก ได้ไหม หัวยังไม่ค่อยแหลมนะหัวยังไม่ค่อยแหลมของอติวิทย์มันพับไม่ชนกันพอดี
แม่แหลม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปลองดูก่อนถ้ามันร่อนได้ไม่ไกลเดี๋ยวเรามาปรับแก้ดูซิว่าเอ๊ะเราพับไม่เหมือนตรงไหน นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะย้อนให้ดูตั้งแต่แรกนะเผื่อใครทำแล้วไม่ทัน
ครับของผมเนี่ย ผมเมื่อแหละ แล้ว
ค่ะ
ครับไปไกลกว่าที่เขาทำอีกครับ
โอเคโอเค ไม่ได้ไกล
ต้องครับ
อ่า
หัวครับครูครับรู้จักครูครับผมผมครูครับขอให้ผมตอบมั่งได้ไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับมาครับมามาสวัสดีทุกคนด้วยนะ
ครับ
ไหมครับว่าผมเป็นคนที่แบบว่าพับจรวดเป็นตั้งแต่เล็ก
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มา จรวดแบบร่อนไกลนะครับซึ่งมันเป็น
ครับ
ครับผม
จรวดร่อนไกลรุ่นคลาสสิกสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ
ผมพับจรวดตั้งแต่ปหนึ่ง
นะครับ
ตอนที่หนึ่ง
ไม่ว่าทุกคนนะครับน่าจะเคยพับกันอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับแต่เรามาทำการพับกัน
อ่า อันนี้เป็นการนะคะทำเขาเรียกอะไรประดิษฐ์ของเล่นแบบง่ายๆนะคะ
นี่ไง
แล้วเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหนูด้วยอ่า ของใครเนี่ยผู้หญิงที่ใช้คำว่า iPad อะลูก หนูพับหัวยังไม่แหลมเลยนะหนูดึงหัวยังไม่แหลมเลย นะโอเคฉะนั้น การทำนะ มีเยอะแยะเลยถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็สามารถ ทำแบบอื่นก็ได้
Dutch Mill Selected นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกรดคัดสรรแคลเซียมสูงสำหรับทุกคนในครอบครัว
มีให้เราดูเยอะแยะเลย ว่าเราสามารถทำแบบไหนได้ ใช่ไหมคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นจัดโปรเด็ด ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งกับโลชั่นขายดีอันดับหนึ่ง รับผิวสวยมงลง
อ่าบางครั้งเราสามารถ
ครับผมสวัสดีครับ
ดีไซน์ได้ด้วยตัวเองเลยเห็นไหม
วันนี้ จะพามา พบกับเครื่องบินกระดาษ
อันนี้คือการใช้ประโยชน์จาก
รุ่นคลาสสิกนะครับแต่
YouTube นะคะ
นี่อาจจะ
นานเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยพับรุ่นนี้กันมาก่อนนะครับวันนี้ก็ขอเป็นรุ่นคลาสสิกกันเลยแล้วกันผมดูแล้ว
อ่าประดิษฐ์ของเล่นได้มากมายเลย
ในช่องของผมเนี่ยยังไม่มี
อันนี้ก็สามารถพับได้
ที่จะ
เนี่ย
ใช้ได้
กระดาษ
คล้ายๆกับอันเมื่อกี้แหละแต่ว่า
ดูแล้วกัน อ่าลักษณะนี้
เขาก็จะมีความแตกต่างกัน
ของในตู้
หนึ่งคลิปแล้วกันนะ
มีการพับครึ่งเข้าพับอะไรเข้าไปอีกนะคะ
หนูลองเอา
โอเค
ทำไมวะสามแผ่น นี่ลอยอ่ะครูมันตกอ่ะ
อ่ะ ได้ประโยชน์ไหมได้ประโยชน์ไหม
ไม่ได้เลย
ได้ประโยชน์เราก็สามารถประดิษฐ์ของเล่นได้ด้วยตัวเองเราก็สามารถใช้
กระดานแต่หนูโยนไปอย่างนี้มันไม่ขึ้นน่ะ
เวลาว่างให้ เกิดประโยชน์เออ
หรือว่า ต้องไปไกล
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นไปด้านบนอ่ะครูมันตกลงมาด้านล่างอ่ะ
อ่า เออ
ของหนูว่าหนูลองโยนไปแล้วอ่ะ
เราไปข้างบนเลยนะเพื่อนของเราไปข้างบน
อ่า ปริศนานะหัวแหลมเปียบเลยนะนะแสดงว่าทำได้ถูก
เพื่อนลองพับหางเสือดิหางเสือมันไอตัวเรียบๆข้างหลังเราเนี่ยไอตัวเรียบๆข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยมันมีหางเสือ
เออ อ่าโอเคชิวๆได้สองอันสามอันชิวๆ
ถึงพับหางเสือปะ
อ่า
อู้ถึงหนูพับหาง
นี้พอเวลา หนูว่างหนูก็ค่อยไปฝึกถามฝึกเล่นไปเองได้นะคะดีกว่ามานั่งดู YouTube แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยดูอย่างเดียวแล้วก็ปวดสายตาด้วยแต่ถ้าเราดูแล้วเราก็ทำประโยชน์ได้นะเรียกอะไรหาความรู้หาของเล่นประดิษฐ์นู่นนี่นั่นไปเราก็จะได้ประโยชน์ขึ้นมานั่นเอง อ่า ลองพับนกให้คุณครูดูสักตัวสิจะมีใครพับได้ไหมเนาะ
พับไม่เป็น
คุณครูครับ
ได้ไหมได้ไหม
ครูครับพี่พับเรือได้ครับ
ไม่
พับเรือได้ คุณครูอยากได้นกอ่ะไม่รู้จะพับได้ไหม
พับไม่เป็น
พับไม่เป็น
ก็เหรอครับ
แล้วผมใจ
เออเดี๋ยวคุณครูให้หนูไปสืบหาการพับนกแล้วดูซิอาทิตย์หน้าเอานกมาให้คุณครูดูหนึ่งตัวได้ป่ะ
ผมจะเอานกแก้วครับผมเอานกแก้วเพราะผมเป็นเสียงกันหลับผมพับครับผม
เอาโก้เนี่ย
เออ อ่ะ
เยี่ยว
ไม่เป็นการบ้านแต่ไม่ได้บังคับ ใครทำได้ก็ทำมาให้ดูหน่อยแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคุณครูอยากได้นกหนึ่งตัวดูดินักเรียนจะทำได้ไหม
ตัวพับ พับสองตัวเลยดีกว่า
ผมเอา ตัวให้ครูเหรอครับ
เออนกนกหนึ่ง
ไม่ได้สอง
นก
ตัว
ครูครับทำเรือได้ปะครับ
เรือเหรอ
ได้แค่นกที่มันแบบว่าไม่บิน แต่มันทำอย่างเงี้ย
นะ
โอ้กระดาษวิ่งคุยแข่งวิ่ง
เออ คุณครูไม่ได้บังคับนะไม่ได้ถืออ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นคะแนนด้วย เอาเป็นว่าใครทำได้ก็ทำมาให้ดูหน่อย
วิ่งไปเนี่ย ไปเนี่ย ไม่เป็น ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
ได้ไหม
ครูคะผมจะสอนเสือ
จะส่งอะไรนะ
เพื่อน ใครใครที่พับไม่ไปไกล เนี่ย มีข้างหลังนี่เป็นรูอยู่ใช่ไหม ดึงให้มันกลายเป็นหางเสือแบบนี้แล้วก็ครับ
อืม
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
อืม
อ่าโอเค
นี่
วันนี้นะคะคุณครูนะให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องของการใช้งานวิดีโอ
นี่ได้สองลำเลย ได้สอง
นะคะ
พับ
เพราะฉะนั้นการสืบค้นข้อมูลที่เป็นวิดีโอก็คือเราก็ใช้ YouTube ในการสืบค้นนี่แหละ
ใน ที่
อ่า เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการบ้านหนึ่งอย่าง
ไม่รู้เราไปดูใน
ไปพับนกให้คุณครูหนึ่งตัว พับได้ได้พับไม่ได้ก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไร คุณครูแค่อยากให้หนูใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการใช้คลิปวิดีโอ
ว่า ไปไกลกว่าสิ เหลืองหนูว่าต้องไปไกลกว่า
โอเคไหม อาทิตย์หน้ามาโชว์นกให้คุณครูดู
สีขาวอีก
ไอ้เต่ามันเข้าบ้าน
เลยนะ
ใช่
ทำจะไปกินข้าวก่อน
ได้แล้ว
อ่า แล้วเวลานักเรียนเล่นเสร็จนักเรียนเก็บดีๆนะ ไม่ใช่มาโยนเกลื่อนกลาดเป็นขยะอยู่ในบ้านล่ะลูก
จะลองดูนะอย่างมันสีขาว
เออเล่นเสร็จก็พับเก็บอะไรให้เรียบร้อย หรือหนูอาจจะไปดูวิธีการพับแบบอื่นแล้วลองมาเปรียบเทียบกันซิว่าร่อนสองอันเนี้ยอันไหนไปไกลกว่ากัน เออ
เราทำได้แล้วครับ
ไปไกลกว่ากัน
เราทำได้แล้วแต่ว่ามันบินไม่ได้แค่ย่อๆก็เหมือนบิน
ลืมอะไรแปลกๆไปหนึ่งอย่างนี่ว่า
อ๋อ
ผ่านมันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ต้องไปซื้อทานไม่ซื้อมาแค่วันเดียวไม่ใช่
ไปไหนไป
ซื้อ เดิมด้วย
อ่ะโอเค
ยายบอก
งั้นวันนี้คุณครูนะคะ จะให้นักเรียนพักก่อน ได้เลยนะ วันนี้เราเรียนเรื่องการสืบค้นข้อมูลจาก YouTube เป็นอันเรียบร้อยแล้ว เราจะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ คุณครูให้เวลาหนูไปพักเพื่อเตรียมเรียนวิชาที่สามได้เลย มีเวลาพักอีกประมาณ
ปีกด้วย
แปดนาทีได้อยู่
ปีก
จบได้แล้ว
โอเคเนาะ
จรวด
อ่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
นก
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นจรวดเลยอ่ะ